เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณกุลเจอตอนที่ไปนอนเฝ้าพี่สะใภ้ที่โรงพยาบาล คุณกุลนั้นเล่าว่าคืนวันที่เกิดเหตุเราอยู่ที่บ้านเพราะว่ามีงานกินเลี้ยงกันเล็กๆระหว่างญาติพี่น้องขณะที่กำลังคุยไปกินไปนั้นพวกเด็กๆก็ได้วิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานแตงกวาน้องผู้หญิงคนเล็กสุดก็ถือแก้วเดินไปเดินมาสักพักก็ได้ไปหยิบเอาปากขวดที่แตกเป็นปากฉลามแหลมๆขึ้นมาแล้วก็ถือเดินไปเดินมา พ่อกับแม่ของน้องแตงกวาก็คือพี่สะใภ้ของเราเมื่อเห็นก็กลัวว่าอันตรายรีบวิ่งไปจะเอาเศษขวดออกจากมือลูกจังหวะเดียวกันนั้นน้องแตงกวาปล่อยมือจากเศษขวด ซึ่งมันกำลังจะตกจากมือพอดี แม่เลยเอามือไปรองไว้ก่อนที่มันจะตกทิ่มลงไปที่เท้าของน้อง ปรากฏว่าขวดนั้นได้บาดเอามือแม่ของน้องแตงกวาเลือดไหลเต็มมือ เป็นแผลยาวพอสมควรไม่สามารถจะทำแผลกันเองได้ ก็เลยต้องไปโรงพยาบาลกันตอนกลางคืนนั้นเลย โดยเรานั้นก็ได้ไปกับเขาด้วยพอถึงโรงพยาบาลเข้าแผนกฉุกเฉินทำแผลเย็บหลายเข็มมากหมอดูแล้วก็บอกให้นอนโรงพยาบาลเพื่อดูอาการกลัวว่าแผลนั้นมันจะติดเชื้ออักเสบขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้พี่สะใภ้นั้นมีไข้ขึ้นและเราก็ได้เป็นผู้โชคดีที่ได้อยู่เฝ้าพี่สะใภ้คืนแรกได้นอนในห้องรวมเนื่องจากไม่มีห้องว่างเลยจนช่วงเย็นของอีกวันเจ้าหน้าที่ก็ได้มาบอกว่าได้ห้องแล้วก็เลยได้ย้ายเข้าไปอยู่ห้องเดียวลักษณะห้องคือเปิดประตูเข้าไปจะตรงกับประตูห้องน้ำพอดีมีทีวีตู้เย็นระเบียงก็จะอยู่ข้างหัวนอนเราจะแจงเก็บของเสร็จเรียบร้อยก็ขออาบน้ำก่อนพอค่ำๆญาติก็พาน้องแตงกวานั้นมาหาแม่แต่พอตอนจะกลับนางงอแงขึ้นมาขอที่จะอยู่โรงพยาบาลด้วย ก็เลยปล่อยเลยตามเลย คืนนั้นเรากับน้องแตงกวาก็ปูผ้านอนกันข้างๆเตียงของพี่สะใภ้ ช่วงดึกๆเรากำลังเคลิ้มจะหลับก็มีเจ้าหน้าที่เดินมาเคาะเพื่อที่จะขอวัดไข้เขาบอกว่าพี่สะใภ้นั้นไม่มีไข้แล้วพรุ่งนี้กลับบ้านได้แน่นอนแต่เรารู้สึกว่าพยาบาลเขามองน้องแตงกวาอยู่สักพักก่อนที่จะออกไปจากห้องแล้วพอเรานั้นเตรียมตัวเพื่อที่จะนอนอยู่ๆน้องแตงกวาก็ลุกขึ้นมาทำท่าเล่นจ๊ะเอ๋เราก็คิดว่านางคงเล่นกับเราเลยดูไปว่านอนนอนเดี๋ยวให้พยาบาลมาฉีดยาเลยนะผ่านไปจนเรานั้นใกล้จะหลับแล้วพี่สะใภ้ก็เรียกเราขึ้นมาอีกว่าให้ดูน้องแตงกวาให้หน่อยเห็นน้องแตงกวาเดินเข้าไปในห้องน้ำเราก็เลยลุกไปดูแอบได้ยินนางคุยกับใครก็ไม่รู้ในห้องน้ำพอออกมาก็หันมาบอกเราว่าพี่เขาพาหนูมาฉี่แล้วเรานี่งงเลยในใจก็เริ่มหลอนๆแล้วพอน้องแตงกวาออกมา น้องก็ไม่นอนเอาแต่เล่นจ๊ะเอ๋พอถามว่าเล่นอะไรอยู่คนเดียวทำไมไม่นอน น้องแตงกวาก็กลับบอกมาว่าเล่นกับพี่เขา ถึงตรงนี้เราขนลุกขึ้นมาเลย ตอนนั้นเลยพูดขึ้นมาลอยๆว่าแค่มารักษาตัวนะไม่ได้มาแย่งที่ทางอะไรพรุ่งนี้ก็จะกลับแล้ว จากนั้นน้องก็นอน เราก็หลับส่วนพี่สะใภ้นั้นหลับยาว คงเพราะฤทธิ์ยาด้วยแหละมั้งกลางดึกเวลาประมาณเที่ยงคืนเราก็ต้องสะดุ้งตัวตื่นขึ้นอีกครั้งเห็นพี่สะใภ้นั้นลงจากเตียงมานั่งกอดน้องแตงกวาแล้วก็ร้องกรีดดังลั่นตึกเลย เรานั้นตกใจมากว่าพี่สะใภ้เป็นอะไรพยาบาลแตกตื่นวิ่งเข้ามามือของพี่สะใภ้นั้นเลือดเต็มไปหมด แผลที่เย็บเหมือนจะฉีกขาดพยาบาลจะทำแผลแล้วก็ห้ามเลือดให้แต่พี่สะใภ้ก็ไม่ยอมปล่อยน้องเลยกอดไว้อยู่ตลอดเราก็เลยต้องไปแกะเพื่อที่จะแยกออกมาจากน้องพอน้องมาอยู่กับเราพี่สะใภ้ก็บอกอีกว่าอย่าปล่อยตัวน้องนะกอดเอาไว้ แล้วก็บอกให้เรานั้นโทรหาสามีของแกให้มารับให้ย้ายโรงพยาบาลไม่อย่างนั้นน้องแตงกวาตายแน่ๆเมื่อเราได้ยินอย่างนั้นเราก็ตกใจว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น แต่ก็ได้โทรไปหาสามีของแกซึ่งก็เป็นลูกพี่ลูกน้องของเรานั่นเองประมาณ40นาทีสามีพี่สะใภ้ก็ได้มาถึงแต่ก็ยังย้ายทันทีไม่ได้ต้องรอหมอเจ้าของไข้ก่อนแต่พี่สะใภ้นั้นไม่ขอเข้าไปรอในห้องนั้นอีกต้องออกมารออยู่แถวเคาน์เตอร์พยาบาลแทนระหว่างที่รอหมอพี่สะใภ้ถึงยอมเล่าให้เราฟังว่า ตอนที่เราหลับอยู่พี่ได้ยินเสียงแตงกวามันหัวเราะก็เลยลืมตาขึ้นมาดูเห็นแตงกวานั้นนอนอยู่บนโซฟาแต่นอนอยู่บนตักผู้หญิงคนหนึ่งผมนั้นซอยสั้นมีแผลเป็นยาวใหญ่อยู่บนใบหน้า ดูยังไงก็ไม่ใช่คนแน่ๆแล้วเรานั้นนอนอยู่ที่พื้นข้างโซฟาข้างเท้าของผู้หญิงคนนั้นเลยพี่เรียกเรายังไงเราก็ไม่ตื่นเรียกแตงกวาแตงกวาก็ไม่ได้สนเอาแต่หัวเราะอย่างเดียวพอพี่เรียกบ่อยๆเข้าผู้หญิงคนนั้นก็หันมามองหน้าพี่นี้แทบช็อกหน้าซีกที่หันมายุบหายไปทั้งแถบเลย พร้อมกับแสยะยิ้มแล้วก็มีเสียงพูดโดยที่ไม่ได้ขยับปากเลยแม้แต่น้อยเขานั้นบอกว่าเด็กคนนี้น่ารักขอเอาไปเลี้ยงนะแล้วผู้หญิงคนนั้นก็เอาผ้าซึ่งมันก็เป็นผ้าของโรงพยาบาลมารัดคอน้องแตงกวา พี่เลยกระโดดลงมาจากเตียงเพื่อที่จะไปดึงแต่คว้าเท่าไหร่ก็ไม่ถึงตัวของน้องแตงกวาสักที คว้าโดนแต่เสาน้ำเกลือจนพี่เห็นน้องแตงกวาเริ่มดิ้นดิ้นพี่ก็เลยนึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยนึกบทอันไหนได้พี่ก็ท่องหมดแต่ก็ไม่ไปจนสุดท้ายพี่โมโหเลยบอกไปว่าถ้าไม่ปล่อยลูกกูจะแช่งให้มึงทุกข์ทรมานมากกว่าที่มึงเป็นอยู่ร้อยเท่าพันเท่าจะแช่งให้ตกนรกขุมที่ลึกและก็ทรมานมากที่สุดพอพี่พูดจบก็คว้าตัวน้องแตงกวาออกมากอดแล้วก็ร้องกรีดอย่างที่เราเห็นนั่นแหละ พอหันมาถามน้องแตงกวาน้องแตงกวาบอกว่าพี่คนนั้นใจดีเล่นกับหนูเล่านิทานให้ฟังแล้วเอาสร้อยดอกไม้สวยๆมาใส่ที่คอของหนูด้วยแต่กลิ่นมันแรงมากแล้วก็เน่นเกือบจะหายใจไม่ออก พี่ๆผู้ช่วยพยาบาลที่นั่งฟังอยู่ตรงนั้นถึงกับหน้าเสียเลย แถมยังบอกว่าคนที่พี่สะใภ้เราเจอน่าจะเป็นหัวหน้าผู้ช่วยคนเก่าแกขึ้นไปตากผ้าช่วงที่มารับเวรบนดาดฟ้าชั้นที่7ของตึกแล้วไปเจอเด็กเล็กลูกแม่บ้านที่ขึ้นมากับแม่กำลังจะไปเก็บของเล่นข้างนอกระเบียงดาดฟ้าก็เลยอาสาปีนออกไปเก็บให้แต่ก็เกิดพลัดตกลงมาหน้ากระแทกลูกกรงชั้นที่5ชั้นที่4แล้วก็ชั้นที่3จนร่างมาค้างอยู่กับเหล็กแหลมลูกกรงระเบียงชั้นที่2ห้องที่พี่สะใภ้ของเรานอนนั่นแหละ คนป่วยทั่วไปถ้าไม่มีเด็กก็ไม่เคยเจออะไร แต่ถ้ามีเด็กมาอยู่ด้วยก็มักจะเจอแบบนี้แทบทุกรายและที่ให้พี่สะใภ้เราอยู่ในห้องนี้ตอนแรกก็เห็นว่าไม่มีเด็ก เลยคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรเราฟังแค่นี้ก็หลอนเลยไม่กล้าเดินไปเข้าห้องน้ำหรือทำอะไรอีกเลยรอจนพี่สะใภ้นั้นย้ายโรงพยาบาล